สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นทรัพย์มหาศาลของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ นะครับ เนื้อผิวไฟนะครับลงราชาวดี5สีหลังยัน นะครับเนื้อผิวไฟลงราชาวดี5สีหลังยัน องค์นี้หมายเลขสวยนะครับผม หมายเลข15ครับมีตอกโค้ตรงนี้ มาพร้อมกลอง ซองนะฮะแล้วกล่องเดิมๆนะครับรายการที่ 17.9 เนื้อผิวไฟ ลงลายชาวดี5สีหลังยัน มาพร้อมกล่อง นะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นทรัพย์มหาศาลหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ หลวงพ่อทองท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่เมื่อก่อนท่านได้รับความไว้วางใจ ให้เสกวัตถุมงคลต่างๆนะครับมากมาย แต่หลวงพ่อคูณนะครับสมัยที่หลวงพ่อคูณยังมีสังขารอยู่ ให้อาจารย์ตะกรุดเลยแทนท่าน นะครับ ปัจจุบันท่านก็เป็นเพชรเกจิหลวงพ่อทองท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับบุคคล นับหน้า นับถือท่านมากมายนะครับผม นะครับส่วนท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นจตุโลกบาล นะครับ มีมากด้วยทรัพย์สินสินทรัพย์ ใครบูชาท่านก็จะประสบความร่ำรวยนะครับแล้วก็ พูดผีปีศาจเกรงกลัว นะครับ ปัจจุบันท่าน ก็เป็น พระอริยบุคคลชั้นโสดาบันเหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ บูชาติดต่อนะครับร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ